สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ เดินกระดิกหางมาเลย มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ น้องปืด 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 เห็นรองเท้าสวยไม่ได้เลยนะนี่ น้องปืดเนี่ยฮะ เอ้ย เดินกระดิกหางมาใส่เลยนะเนี่ย โอ้ น่ารักจังเลย สวัสดีนะครับ น้องปืดนะครับ น้องปืดมาเที่ยวแล้วครับ มา น้องปืดมาเที่ยวแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม โอ้ เดินตามรองเท้าใหม่นะครับผม นี่ชอบมากครับผม รองเท้าสีนี้นะครับผม เขาชอบรองเท้านะครับ ชอบรองเท้านะครับผมนี่ เห็นรองเท้าไม่ได้นะครับผมเนี่ย โอ้ย น้องปืด น้องปืด ตัวใหญ่มากนะ เนี่ย น่ะ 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 มาเดินออกกำลังกาย น้องปื๊ดชอบรองเท้าสีนี้มาก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห กระโดดออกไปเลยนะเนี่ย ฮะ ปื๊ด อย่าไปคุ้ยดินนะ อย่าไปคุ้ยดินนะ